เมื่อพูดถึงนาเกลือ หลายคนอาจจะมองมันเป็นแค่สถานที่ผลิตเกลือ แต่ความจริงแล้ว นาเกลือเหล่านี้ยังเป็นแหล่งหากินที่สำคัญมากของนกชายเลนหลายชนิดค่ะ โดยเฉพาะนาเกลือของตำบลปากทะเล อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี ที่ในฤดูหนาวของแต่ละปีจะมีนกอพยพนับหมื่นตัวมาอาศัยหากินในพื้นที่เหล่านี้ บางชนิดก็อาศัยอยู่ที่นี่ตลอดฤดูหนาว ส่วนบางชนิดก็ใช้เป็นจุดแวะพักเติมพลัง กินอาหารให้อิ่มก่อนจะบินลงใต้ต่อไป ในขณะที่นกตัวเล็กๆเหล่านั้น บินข้ามน้ำข้ามทะเลหลายพันกิโลเมตรหนีหนาวจากแถบขั้วโลกเหนือ เพื่อมาหวังพึ่งความอบอุ่นของเมืองไทย แต่น่าเสียดายที่ทุกวันนี้ พื้นที่นาเกลือกลับเหลือน้อยลงเต็มที หลายพื้นที่ถูกเปลี่ยนเป็นบ่อเลี้ยงสัตว์น้ำ โรงงานบ่อขุดตักหน้าดิน ทำให้ประชากรของนกชายเลนอพยพหลายชนิด อยู่ในสถานภาพน่าเป็นห่วงค่ะ ตอนนี้นะคะแพรอยู่ที่บ้านปากทะเลอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีค่ะ พื้นที่ด้านหลังของแพรนะคะ 49 ไร่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่สมาคมอนุรักษ์นกและธรรมชาติแห่งประเทศไทย ร่วมระดมทุนค่ะ เงินบริจาคกว่า 8 ล้านบาทในการซื้อพื้นที่ตรงนี้นะคะ ให้เป็นบ้านหลังใหม่ของนกชายเลนค่ะ นกชายเลนมีความสำคัญยังไง แล้วทำไมต้องเป็นพื้นที่นี้แทนที่จะเป็นผืนป่า นาเกลือมีความสำคัญยังไง แล้วหาดเลนต่างจากป่าชายเลนยังไง วันนี้แพรจะพาทุกคนมาหาคำตอบค่ะ วันนี้คนที่จะพาเราไปรู้จักกับเหล่านกชายเลน และความสำคัญของพื้นที่นาเกลือ ก็คือพี่นิกนิยมทองเหมือน จากสมาคมอนุรักษ์นกและธรรมชาติแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นหนึ่งในบุคคลที่ทำงานด้านสิ่งแวดล้อมมาอย่างยาวนานค่ะ ตั้งแต่การเป็นผู้ประสานงานโครงการ UNDP ผู้ประสานงานของภาคสนามมูลนิธิคุ้มครองสัตว์ป่าและพันธุ์พืชแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ไปจนถึงผู้ประสานงานของโครงการ Mangrove Action Project และอื่นๆ อีกหลายองค์กรค่ะ พอพูดถึงการอนุรักษ์นกค่ะ หลายๆ คนเนี่ยอาจจะนึกถึงการอนุรักษ์ป่า หรือว่าการซื้อพื้นที่เพื่อปลูกป่าปลูกต้นไม้เพิ่ม แต่ทำไมทางสมาคมอนุรักษ์นกเนี่ยถึงเลือกที่จะระดมทุนซื้อพื้นที่นาเกลือคะ
เรามองว่าพื้นที่นาเกลือตรงนี้ในอนาคตเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะแต่การที่ซื้อไว้เนี่ยก็มาจากทางสมาคมร่วมกับเครือข่ายและก็ประชาชนทั่วไปได้ระดมทุนซื้อและเข้าใจถึงเจตนารมณ์เพื่อให้มีแหล่งอนุรักษ์โดยเฉพาะนกชายเลน ที่หลายๆคนอาจจะมองว่าคิดว่าเป็นนกป่าชนิดเดียวแต่ยังมีกลุ่มนกชนิดหนึ่งที่บินข้ามทวีปมาบ้านเราก็คือนกชายเลน จึงทำให้เกิด พื้นที่ อนุรักษ์บ้านปากทะเลร่วมกับชุมชนและก็หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง อันนี้เป็นบางส่วนที่เรามีภาพถ้าเราดูในแผ่นชาร์ตนี้นะฮะอาจจะมองยากหน่อยนะเพราะว่าสี
หน้าตาเหมือนกันหมดเลย
ครับสีมันคล้ายๆกันแต่ลักษณะเด่นของมันก็คือว่าดูที่สรีระ
ค่ะ ค่ะ
ดูที่ปากนะครับปากแต่ละชนิดก็กินอาหารที่มันแตกต่างกัน
อือหือ
แล้วก็มันมีนกประจำถิ่นหลักๆก็คือนกตีนเทียนนะครับ
อืม
อันนี้อยู่ตลอดฤดูกาลอยู่ตลอดทั้งปีสามารถมาดูได้
เป็นขาใหญ่เจ้าถิ่นอยู่ที่นี่
ใช่ครับขาก็จะยาวๆเรียวๆขาสีชมพูนะครับ
อืม
แล้วก็ถ้าเรามาดูชาร์ตอีกชาร์ตหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ก็จะมีนกที่เป็นพระเอกที่นี่ก็คือนกชายเลนปากช้อน
อ่า
หรือว่า spoonbill sandpiper นกชายเลนปากช้อนนะครับหรือว่า spoonbill sandpiper หรือว่าบางคนรู้จักว่าสปูนนี่น้องสปูนนี่ชื่อน่ารักมาก
อือหือ อู้ น่ารัก
ถ้าสังเกตง่ายๆคือในบรรดาทั้งหมดเนี่ยฮะเขาก็จะมีลักษณะเด่นอยู่ที่ปากปากคล้ายๆอะไรฮะ
ช้อนค่ะ
ช้อนใช่ครับ
แล้วเจ้านกสปูนี่อะค่ะ เขามีลักษณะอะไรที่แบบเป็น character โดดเด่นของเขาอีกคะ
หลักๆที่ดูง่ายสุดสปูนนี่ก็คือวิธีการหากินของเขาท่าเดินเหมือนเป็ดนะฮะคล้ายๆเป็ดแต่เดินไวแล้วก็ส่ายตอนที่เขาหากินเนี่ยเขาก็จะเดินแบบไวมากส่ายไปมาถ้ามีนกตัวอื่นมาแกล้งมาชนเนี่ยเขาก็จะหลีกเขาไม่ปะทะ
อือหือ อือหือ เมื่อมาที่ปากทะเล นกชนิดหนึ่งที่จะไม่พูดถึงเลยไม่ได้ก็คือ นกชายเลนปากช้อนค่ะ หรือที่นักดูนกเรียกกันว่าสปูนี่ แม้จะมีขนาดตัวเล็กแค่ 14-16 เซนติเมตร แต่น้องสามารถบินอพยพทางไกลเป็นระยะทางเกือบ 8,000 กิโลเมตร จนได้ฉายาว่า Queen of Flyway หรือราชินีแห่งเส้นทางนกอพยพ แต่ด้วยปัญหาการสูญเสียพื้นที่ธรรมชาติริมชายฝั่งทำให้น้องถูกจัดอยู่ในสถานภาพใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่ง โดยทั่วโลกเหลือน้องสปูนี่แค่ 400 กว่าตัวค่ะ
เส้นทางบินนกอพยพทั้งหมดมี 36 ประเทศ ประเทศไทยก็ร่วมลงนามในเส้นทางบินนกอพยพด้วยนะครับ
อือฮึ
แล้วชายเลนปากช้อนถ้าลงที่ไหน ถ้ามีนักดูนกหรือว่าสำรวจข้อมูลได้ก็จะมีการลิงก์ข้อมูลกัน
อืม
เราก็จะรู้ว่าอ๋อตอนนี้ สมมติว่าชายเลนปากช้อนตัวเนี้ยติด number ติดธงที่ขามาลงที่จีนแล้วก็เราก็จะรู้ว่าอ๋อวันที่ตอนนี้มีสถิติเจอที่นี่
อือฮึ
แล้วกว่าจะมาถึงบ้านเราแต่เส้นทางทั้งหมดที่เขาเริ่มต้นบินหนีหนาวจากที่นู่นเพื่อมา หากินเพื่อมาพักอาศัยช่วงที่มีหิมะลงที่นู่นนะครับระยะทางทั้งหมดก็เกือบ 8,000 กิโลเมตรหรือ 8,000 กิโลเมตรต้นๆนะครับและช่วงปลายฤดูกาลก็คือช่วงเมษายนนะฮะเขาก็จะสะสมพลังงานด้วยการกิน
ค่ะ <chuckles>
ถ้ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาดูหรือว่าอะไรเงี้ยก็เราก็จะมีกติกาว่าไม่ควรที่จะรบกวนอยู่ห่างสักเท่าไหร่นะครับถ่ายรูปอยู่แค่ไหน
อื ม
อย่างเงี้ยฮะเพราะว่าเขาก็ได้กินเต็มที่เผื่อสะสมพลังงานแล้วบินกลับ
พอนาเกลือหายไปเนี่ยนกเหล่านี้ก็จะหายไปด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผลกระทบก็คือเนื้อที่พื้นที่
ค่ะ
ของแหล่งนกเหล่านกชายเลนนี่ลดน้อยลงพูดง่ายก็คือว่าชายฝั่งก็ครั้งหนึ่งแล้วก็คือว่าโดนกัดเซาะบ้างโดน
อือฮึ
การพัฒนาพื้นที่บ้างเป็นรีสอร์ทบ้างไปเปลี่ยนสภาพมันบ้าง
ค่ะ ค่ะ อืม
ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันเนาะแล้วพอมาข้างในเสร็จปุ๊บเนี่ยพื้นที่ที่มันเป็นนาเกลือที่มันเหมาะสมกับระบบนิเวศของนกที่จะมากินมาอยู่มาใช้พื้นที่เหล่านี้มันลดน้อยลงด้วย
แล้วถ้าอย่างนาเกลือหายไปอย่างเงี้ยค่ะนกเหล่านี้เนี่ยเขาจะไปหาพื้นที่ทดแทนในเรื่องของการหากินได้ไหมคะอย่างแบบชายหาดหรือว่าป่าชายเลนอืม
หากินได้ครับแต่ความหลากหลายก็จะลดลง
อืม
ทั้งความหลากหลายของอาหารที่เป็นตัวกำหนดหรือว่าในกระบวนการผลิตเกลือเนี่ยเป็นแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์เพราะนั้นนกเขาก็เลือก ที่จะอยู่กับสิ่งแวดล้อมอยู่กับธรรมชาติที่มันดี
แล้วอย่างนี้คือพอเราซื้อพื้นที่นาเกลือมาแล้วเนี่ยค่ะเราต้องมีการแบบปรับปรุงหน้าดินหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
เราก็มีการเลียนแบบธรรมชาติโดยการสังเกตดูว่านกชายเลนเนี่ยเขาหากินอยู่แบบไหนเขาใช้ชีวิตแบบไหน
อื ม ค่ะ
เขาพักผ่อนแบบไหนเราก็ต้องเข้ามาปรับระบบน้ำระดับน้ำอย่างน้อยเรื่องความเค็มอย่างน้อยเรื่องความลึกของน้ำนะครับแล้วก็สร้างแหล่งอาหาร
ค่ะ อือฮึ
อย่างน้อยต้องเข้าใจระบบนิเวศเข้าใจธรรมชาติถึงจะ มีอาหารให้เขาได้เพราะนั้นในอนาคตเนี่ยเรามีการทดลองและก็ปรับปรุงพื้นที่อยู่สม่ำเสมอเนาะกิจกรรมหนึ่งก็คือว่าเราได้
อือฮึ ค่ะ
ระดมทุนแล้วก็สร้างบางไพรด้วยนะครับ สร้างบางไพรดูนกชายเลนที่ปากทะเลเป็นบางไพรถาวรนะครับแล้วก็เราจะสร้างเนินดินเล็กๆเป็นคันเล็กๆเลี่ยๆกับน้ำเพื่อให้นกชายเลนเหล่านี้ไว้เกาะไว้หลับไว้พักผ่อนแล้วก็เป็นแหล่งหากินก็ได้ด้วย
อืม ในการทำนาเกลือไม่ได้ทำทุกขั้นตอนในพื้นที่เดียวกันนะคะ จะมีนาเกลืออยู่ 3 ประเภท คือนาตาก นาเชื้อ และนาปรง ซึ่งแต่ละขั้นตอนความเค็มก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งกลายเป็นเกลืออย่างที่เราเห็น โดยพื้นที่ที่สมาคมอนุรักษ์นกซื้อเอาไว้ คือพื้นที่ในส่วนของนาตาก ซึ่งเป็นแหล่งหากินหลักของนกชายเลนค่ะ เนื่องจากความเค็มไม่สูงมาก ทำให้สัตว์หน้าดินที่เป็นอาหารของนกชายเลนอาศัยอยู่ได้ค่ะ แม้ปัจจุบันพื้นที่ 49 ไร่ตรงนี้ จะเป็นของสมาคมอนุรักษ์นกและธรรมชาติแห่งประเทศไทย แต่ชาวบ้านก็ยังคงใช้ผืนนาเหล่านี้เป็นนาตากตามวิถีเดิมต่อไปได้ค่ะ เพียงแต่การเข้ามาซื้อครั้งนี้ก็เพื่อเป็นหลักประกันที่ว่า หากวันใดที่พวกเขาเลิกอาชีพนี้ไป แหล่งหากินของนกชายเลนเหล่านี้ก็จะไม่หายตามไปด้วยค่ะ
เรามองว่าในอนาคตเนี่ยพื้นที่นาเกลือเนี่ยอาจจะเปลี่ยนมือเปลี่ยนสภาพไป
อือฮึ
ในภาวะเศรษฐกิจก็ดีในภาวะสังคมการขยายตัวของเมืองก็ดีการทดลองตรงนี้ถือเป็นต้นแบบ
ค่ะ อือฮึ
เรื่องการอนุรักษ์นกชายเลนและจะทำให้เป็นแลนด์มาร์ค ที่แรกของประเทศไทย
ค่ะ
ในการอนุรักษ์ในการเข้ามาดูเข้ามาศึกษาเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับประเทศไทยที่แรกๆถ้าเราไม่ระดมทุนซื้อกันไว้ก่อนเราก็ไม่แน่ใจว่าในอนาคตเราจะมีพื้นที่นาเกลือพื้นที่แหล่งอาหารให้นกชายเลนอยู่หรือเปล่า
อือฮึ โอ้โหพอฟังจากพี่นิกแล้วรู้สึกว่ามุมมองการมองแบบนาเกลือของแพทนี่คือเปลี่ยนไปเลยค่ะคือนาเกลือไม่ใช่แค่พื้นที่แฉะแดดร้อนๆนะความจริงคือเป็นพื้นที่ที่แบบว่าหนึ่งชาวบ้านได้มาทำมาหากินด้วยสองคือเป็นที่ที่นกชายเลนเนี่ยมาหากินแล้วเมื่อสักครู่นี่เห็นพี่นิกพูดถึงบางไพรอยากไปดูมากเลยพี่นิกพาแพรไปดูหน่อยได้ไหมคะ
ครับเดี๋ยววันนี้เรา มีจากพี่ตีเนาะจากโคกขามจากชมรมอนุรักษ์ธรรมชาติโคกขาม
ค่ะ
เดี๋ยวจะเดินเป็นเพื่อนเราแล้วก็แนะนำเราเรื่องการดูนกการใช้บางไพรนะครับ
หลังจากที่คุยกับพี่นิก เดี๋ยวพี่นิกและพี่ตีจะพาเราไปดูนกที่บางไพรค่ะ แต่การมาดูนกในพื้นที่นาเกลือไม่ได้จะดูจากในบางไพรได้อย่างเดียวนะคะ เราสามารถสังเกตได้จากการเดินบนคันดินนี่แหละค่ะ แต่ต้องเดินบนคันดินขนาดใหญ่ ที่แห้ง แน่น แข็ง สามารถรับน้ำหนักได้โดยไม่ทรุดตัวเสียหายค่ะ เวลาดูนกก็เดินดูเข้าไปอย่างช้าๆ ไม่เร่งรีบค่ะ ไม่ส่งเสียงดังรบกวน หรือดักล้อมหน้าล้อมหลัง จนทำให้นกตกใจ อยู่ห่างจากนกอย่างน้อย 20 เมตรค่ะ ที่สำคัญไม่ว่าจะเดินดูบนคันดินหรือว่าดูในบางไพรต้องช่วยกันรักษาความสะอาดและสิ่งแวดล้อมนะคะ นี่คือเราเข้ามาอยู่ในบางไพรแล้วอุ้ยแพรแอบสงสัยอ่ะเพราะว่าแพรเคยดู EP ที่พี่ปามาค่ะเขาไปดูแล้งที่ภูเก็ตแล้วบางไพรที่นั่นคือมีความแบบมิดชิดมากๆเลยแต่ว่าที่นี่มีความโปร่ง
ครับ ที่นี่ก็คือเขาเรียกว่าบังไพรถาวรเนาะ
อือหือ
ก็จะมีการขุดบังเกอร์ปรางอย่างน้อยๆลงมาสัก1 เมตรเนาะเพราะนั้นหลักการบังไพรก็คือว่า ใช้ในการดูนก แล้วก็ไม่รบกวนนกก็คือคล้ายๆเหมือนพรางตัวนะครับ
เพราะว่านี่คือเราเหมือนลงมาข้างล่างนิดนึงใช่ไหมคะเพื่อที่จะให้อยู่ในระดับเดียวกับนก
ครับ ครับ
แล้วอย่างนกที่เราเห็นณตอนนี้เลยอะค่ะมีประมาณกี่ชนิดคะ
ถ้าเรารวมๆเป็นนกประจำถิ่นกับนกอพยพในพื้นที่ บ้านปากทะเลเนี่ย40 กว่าชนิดนะครับแต่ถ้าวันนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็ประมาณ6ชนิดได้เพราะว่าช่วงนี้มันช่วงปลายฤดูกาลเนาะ ก็ส่วนมากจะเป็นนกประจำถิ่นอีกอย่างหนึ่งช่วงน้ำขึ้นน้ำลงก็จะมีนกที่มันมีขายาวไม่เท่ากันนะครับตัวไหนขาสั้นเนี่ยก็จะใช้เป็นที่พักอาศัยชั่วคราวได้แต่ว่าถ้านอกฤดูกาลเนี่ยก็จะกลายเป็นพื้นที่ทำรังวางไข่ของนกประจำถิ่นอย่างนกตีนเทียนที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับ
ค่ะ อ๋ออันนั้นคือนกตีนเทียนใช่ไหมคะ
ครับ
โอ้แบบนี้คือพี่ตีคะถ้าลักษณะอย่างนี้คือเขากำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ
กำลังตอนนี้น่าจะกำลังออกไข่อยู่กกไข่อะครับ
อ๋อคือเขากกไข่เลยแล้วคือเขาคือหากินที่นี่ทำรังที่นี่แล้วคือเขาก็นอนที่นี่เลยเหรอคะ
ครับผม ใช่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 
อันนี้เราสามารถส่องกล้องดูได้เลยใช่ไหมคะ
ดูได้เลยฮะ
พี่ตีคะกล้องส่องนกนี่คือเป็นกล้องอะไรยังไงคะ
กล้องไงถ้าอย่างนี้เขาเรียกสองตาเป็นกล้องสองตาอย่างนี้เขาเรียก
ค่ะ
telescope
อ๋อ ขอแบบทดลองดูได้ไหมคะพี่ตี
ได้
แล้วคือเขาก็จะเดินย่ำไปย่ำมาแล้วก็หากินในบริเวณตรงนี้ใช่ไหมคะ
หากินนะเดินหากินบริเวณน้ำเพราะในน้ำเนี่ยมันก็จะมีทั้งสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังแล้วก็สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังก็เอาง่ายๆเลยก็คือไอ้ไส้เดือนที่นกจะกินนะ จุดเปลี่ยนเลยนะน่าจากเรากินมามากกินนกเราก็กินมาเยอะมีโครงการหนึ่งเขามาสำรวจ พื้นที่แหล่งอาศัยของนกย้ายถิ่น ก็ได้มาทำงานตอนนั้นก็เลยทำมาจนทุกวันนี้ถ้าผมได้ดูนกผมเคยพูดกับคุณนิกไว้รู้สึกสบายอ่ะทิ้งทุกอย่างอ่ะถ้าวันไหนได้ออกดูนกอ่ะผมก็อาจจะต้องทิ้งความเหนื่อยยากของการทำนาความลำบากที่ไม่มีกินอะไรอย่างเงี้ยมาเนี่ยผมก็ ลืมทั้งหมดไม่ได้คิดอะไรก็ดูแบบสบายสบาย
แล้วอย่างนี้เวลาที่แบบว่าน้ำทะเลหนุนขึ้นมาล่ะคะ
ไม่อยู่ไม่ได้
อื
ถ้าน้ำ
ม
มันเต็มขึ้นมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
การที่นกมาอาศัยพื้นที่ไอหาดเลนเนี่ยคือช่วงที่น้ำทะเลขึ้นหาดเลนมันปิดนกที่ขายาวขาสั้นทั้งหมดหาดเลนปิดนกก็จะต้องกลับขึ้นมาอยู่หากินบนนาเกลือ หากินส่วนหนึ่งพักส่วนหนึ่ง
เข้าใจก็คือเป็นทั้งที่แบบเหมือนที่แวะพักนะคะแล้วก็เป็นที่ที่หากินด้วย กิจกรรมดูนกไม่เพียงแต่จะให้ความเพลิดเพลินเท่านั้นนะคะ แต่การดูนกยังมีส่วนช่วยในการอนุรักษ์ค่ะ เมื่อเราพบเห็นนกที่เราระบุชนิดได้ เราก็สามารถส่งข้อมูลชนิดนกที่เราเห็นเนี่ยลงบนเว็บไซต์ eBird ค่ะ ซึ่งเป็นฐานข้อมูลระดับโลกทำให้นักวิจัยสามารถรับรู้การเปลี่ยนแปลงของประชากรนกในพื้นที่ต่างๆได้ค่ะ นอกจากนั้นหากเราสังเกตดีๆ จะพบว่านกบางตัวจะมีธงสีและหมายเลขติดอยู่ที่ขาค่ะ ซึ่งนักวิจัยติดไว้เพื่อระบุตัวตนนกทำให้เราสามารถรู้ว่านกตัวนี้เป็นตัวเดิมกับตัวที่มาปีที่แล้วหรือไม่ นกทำรังวางไข่ที่ประเทศไหน และมีเส้นทางอพยพอย่างไร หรือบางทีรู้แม้กระทั่งว่าเป็นลูกของแม่นกตัวไหน โดยแต่ละประเทศจะใช้สีที่เป็นเอกลักษณ์ค่ะ เช่นประเทศไทย ใช้ธงสีดำเขียว และเมื่อนักดูนกเจอธงสีนี้ที่ไหน ก็จะรู้ได้ทันทีว่านกตัวนี้เคยมีจุดแวะพักที่ประเทศไทย และส่งข้อมูลการพบเจอมาบอกเราได้ค่ะ หนึ่งในหมายเลขที่เป็นดาวเด่นขวัญใจนักดูนกเมืองไทย ก็คือน้องสปูนนี่หมายเลข 05 ค่ะ เจ้าของธงสีเขียวมะนาว ซึ่งถูกจับและติดห่วงขาระหว่างทำรังวางไข่ที่ชูกอตกาประเทศรัสเซีย ซึ่งนักดูนกได้รายงานการพบน้อง 05 ที่นาเกลือตำบลโคกขาม จังหวัดสมุทรสาคร ในทุกฤดูหนาว ติดต่อกันเป็นเวลานานถึง 7 ปี ยกเว้นปีที่ผ่านมาค่ะ ข้อมูลการพบนกและหมายเลขบนธงสีเหล่านี้ จะแชร์กันระหว่างนักวิจัยทั่วโลกค่ะ ทำให้เมื่อเราพบน้องสปูนนี่หมายเลข P07 ที่บ้านปากทะเล ก็ทำให้เรารู้ว่าน้องคือลูกของสปูนนี่ 05 ขาประจำของนาเกลือโคกขามนั่นเองค่ะ
ที่ทำรังวางไข่ที่ชูคอตกาเนี่ยฮะก็เป็นทุ่งหญ้าทุนราเนาะการทำรังของสปูนนี่ก็คือไปทำรัง ในทุ่งหญ้าแต่นี้อัตราการไข่ของเจ้าสปูนนี่เนี่ยเขาก็จะฟักไข่รอบแรกเนี่ยก็ประมาณ 2-4 ใบในส่วน 2-4 ใบแรกเนี่ยก็จะเก็บไปฟักนะฮะไปเพาะฟัก แล้วก็ที่เกิดออกมาทีหลังเนี่ยก็จะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของธรรมชาติวันนั้นองค์กรที่อยู่ที่นู่นเขาก็ป้องกันเรื่องภัยคุกคามทางธรรมชาติ
และอย่างที่พี่นิกบอกว่ามันเกี่ยวข้องกับภัยคุกคามถูกไหมคะ
ครับ
ภัยคุกคามของนกเหล่านี้เนี่ยคืออะไรบ้างคะ
หนึ่งก็คือภัยคุกคามตามธรรมชาตินะครับสองคือภัยคุกคามที่เกิดจากมนุษย์ธรรมชาติก็จะมีพวกเหยี่ยวพวกสัตว์ถ้าโดยเฉพาะสปูนนี่ก็คือเหยี่ยวส่วนของมนุษย์เนี่ยเมื่อ10 ปี 20 ปีก่อนเนี่ยก็จะมีการดักตะคัดเพื่อเอานกมาทำอาหาร
แล้วมีปัจจัยอื่นๆอีกไหมคะ
ปัจจัยอื่นๆก็แหล่งหากินตอนที่นกอพยพพื้นที่หากินตอนย้ายถิ่นก็ถูกทำลาย ก็ถมทะเลกันบ้างเปลี่ยนสภาพ จากนาเกลือเป็นการทำการเกษตรอย่างอื่น
ทำให้เขาไม่มีพื้นที่หากินด้วยไม่มีพื้นที่อยู่ด้วย
ใช่ใช่ ใช่
เพิ่มเติมจากพี่ตีก็คือว่านโยบายพัฒนาชายฝั่งมันถูกระบุว่าพื้นที่ชายฝั่งเนี่ยควรมีการพัฒนาด้านระบบ เศรษฐกิจนะครับแต่ในทางกลับกันเนี่ยการพัฒนาเหล่านั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อม โดยเฉพาะเหล่านกชายเลน กับพื้นที่ชายฝั่งเรื่องวิถีชุมชนเรื่องชีวิตพี่น้องชาวประมงอย่างเงี้ยฮะเพราะนั้นทุกอย่างก็ควรให้คำนึงถึงเรื่องความหลากหลายที่มันเป็นต้นทุนโดยธรรมชาติอยู่แล้วด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเพิ่มเติมก็คือว่าตรงนี้นะฮะเป็นพื้นที่แรกๆที่เราพูดถึงเรื่องการทำงานอนุรักษ์ที่อยู่นอกเขตอุทยาน การอนุรักษ์นอกเขตอนุรักษ์ที่เป็นพื้นที่เอกชนไอ้มิติใหม่ของแวดวงการอนุรักษ์เนี่ยอยากให้ตระหนักเกี่ยวเรื่องการจัดการ การทำงานอนุรักษ์นอกเขตอนุรักษ์โดยทุกคนสามารถมีส่วนร่วมได้นะครับ อุปสรรคที่เจอสำหรับคนทำงานด้านการอนุรักษ์เนี่ยหลักๆเลยคงหนีไม่พ้นเรื่องระเบียบข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องวันนี้ประเทศไทยเยอะมากนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ซ้อนเข้าไปก็คือว่าหลักการกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นในการออกแบบการบริหารจัดการตั้งแต่องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นกลุ่มองค์กรชุมชนต่างๆ แทบจะไม่มีการรองรับจากกฎหมายเหล่านี้ส่วนมากเป็นนโยบายที่สั่งตรงมาจากส่วนกลางเพราะนั้นการทำงานอนุรักษ์ไม่ว่าจะเรื่องนกเรื่องสัตว์ป่าเรื่องป่าไม้เรื่องต้นน้ำ ทุกอย่างล้วนติดกับดักกับนโยบายที่แข็งและก็ขาดการมีส่วนร่วมจากคนข้างล่างมากกว่า
ถ้าคนทั่วไปเนี่ยจะมีส่วนร่วมในการช่วยอนุรักษ์ได้ยังไงบ้างคะ
ยกตัวอย่างที่พื้นที่อนุรักษ์บ้านปากทะเลเขาก็ไม่ได้ไปล่าเขาไม่ได้ไปไล่เขาก็ไม่ได้ไปทำลายแหล่งอาหารแค่ทำความเข้าใจและให้เขารับรู้จริงๆว่าบ้านเขามีของดีและสิ่งเหล่านี้จะขยายต่อยอดได้
มันเริ่มต้นจากจุดเล็กๆเลยนะคะคือถ้าสมมุติทุกคนเนี่ยร่วมกันอนุรักษ์ร่วมกันรักษาพื้นที่นาเกลือแล้วก็นกชายเลนให้ทุกอย่างยังอยู่สมบูรณ์มันก็จะช่วยเกื้อหนุนในเรื่องของส่งเสริมรายได้ของชาวบ้านด้วยคือปกติอะค่ะรายการ2องศาเนี่ยจะมีน้องๆค่ะมาร่วมเรียนรู้ด้วยแต่ว่าในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ก็น้องๆสามารถเรียนรู้ผ่านหน้าจอนะแล้วก็อนุรักษ์นกอยู่ที่บ้านได้เลย จากที่ตอนเช้าเราได้ไปดูนกในนาเกลือกันไปแล้ว ตอนนี้น้ำทะเลเริ่มลงแล้วค่ะ เราจะย้ายไปส่องนกกันที่หาดเลนกันบ้างค่ะ ซึ่งตรงนี้ทำให้เห็นเลยนะคะว่านาเกลือมีความจำเป็นต่อนกชายเลนแค่ไหน เพราะเมื่อน้ำขึ้น นกชายเลนตัวเล็กๆที่ขาสั้นๆ ก็จะหากินตรงชายหาดตรงนี้ไม่ได้ค่ะ ซึ่งเมื่อพอมีนาเกลือก็จะทำให้น้องมีโอกาสหาอาหารเก็บสะสมพลังงานเพิ่มขึ้น เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับเดินทางไกลอพยพกลับบ้านต่อไปค่ะ เอาเรามาถึงอีกหนึ่งคำถามสำคัญเลยที่แพรเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะสงสัยเหมือนแพรค่ะหาดเลนกับป่าชายเลนเหมือนกันไหมคะ
หาดเลนก็คือหาดเลนที่ไม่มีต้นไม้ ป่าชายเลนก็คือเป็นป่าชายเลนที่มีเลน มีป่ามีต้นไม้ เพราะฉะนั้นสองส่วนก็จะแยกกันโดยระบบของมันระบบนิเวศบนฐานระบบนิเวศเดียวกันทั้งหาดเลนป่าชายเลนก็ใช้ประโยชน์ร่วมกันอันไหนที่เป็นหาดเลนก็จะมีนกชายเลนลักษณะพิเศษของนกชายเลนก็คือว่าเขาจะไม่มีขาเท้าที่ไปล็อกต้นไม้แล้วก็ไปนอนไปพักเกาะต้นไม้ได้ แต่นกชายเลนก็จะนอนบนคันดินคันนาบนเนินโคกเลนต่างๆที่แข็งตัว
นกชายเลนที่ใช้ป่าเช่นนกยางนกกาน้ำคือนกประจำถิ่นใช้ป่าเลนเป็นที่ สร้างรังแต่นกชายเลนโดยตรง shorebird โดยตรงก็ไม่ใช้ป่าเลนเนี่ยเป็นที่ทำรัง
เราที่อย่างที่เราเห็นมาค่ะว่า CSR เนี่ยเขาก็จะมานิยมทำกิจกรรมปลูกป่าชายเลนกันมันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างคะ
ข้อดีเนี่ยในช่วงแรกๆนี่อาจจะเป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจเนาะว่ามีคนมาปลูกป่า
อือหือ
แต่ระยะยาวคือไม่มีการติดตามจริงๆการปลูกป่าชายเลนที่อย่างง่ายที่สุดเลยนะก็คือเรื่องการขยายพันธุ์ของฝัก
ค่ะ
แต่ละชนิดเพราะนั้น ปลูกป่าที่ดีก็คือเริ่มปลูกจากเมล็ดจากฝัก
ค่ะ แล้วถ้าเกิดเรานำแบบอย่างเช่นต้นกล้าอย่างเงี้ยไปปลูกในหาดเลนนะคะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของระบบนิเวศไหมคะ
หลายๆที่มากตั้งแต่สมุทรสาครที่เคยทดลองปรากฏว่ามันก็ไม่ได้ผลเท่าที่ควรมันแทบจะไม่มีต้นไม้ขึ้นเลยเพราะนั้นเนี่ยการปลูกป่ายึดลงไปในพื้นที่หาดเลน ที่มันในอดีตอาจจะเคยมีแต่ปัจจุบันสภาพมันเปลี่ยนที่ผ่านมามันก็ไม่เคยเห็นที่มันจะเกิดขึ้นได้โดยมนุษย์ไปปลูกนะครับนอกจากแนวป่าเดิมที่มันค่อยๆขยับออกไปครับ
ขยาย พี่นิ่งคะ ตอนนี้นี่คือเรามีโปรเจกต์ในอนาคตเนี่ยเกี่ยวกับพื้นที่นี้มีอะไรบ้างคะ
แบ่งเป็น2ส่วนนะหนึ่งก็คือว่าเรามองถึงเรื่องสินค้าเกลือจะยกระดับผลิตภัณฑ์เกลือสมุทร เป็นสินค้าที่สามารถเอาไปใช้ได้อย่างเช่นเหมือนสบู่ดอกเกลือน้ำยาจากน้ำเกลือซึ่งกลุ่มสตรีที่นี่ได้ไปอบรมแลกเปลี่ยนกับที่โคกขามถึงวิธีการผลิตเหลือขั้นตอนการออกแบบกับขั้นตอนการปฏิบัติจริงๆตอนนี้อยู่ขั้นระหว่างเตรียมการและจะทำแน่นอนครับส่วนที่2เนี่ยฮะทางสมาคมได้ทำโครงการร่วมกับสำนักบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่3ภายใต้กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งโดยขอใช้พื้นที่ร่วมกัน พื้นที่แปลงตรวจ
ค่ะ
จำนวน100 กว่าไร่เราจะได้แปลงตรงนี้เพื่อมาทดลองทำเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยกับแหล่งอาหารของเหล่านกชายเลนรวมทั้งเป็นแหล่งศึกษาร่วมกันระหว่างสมาคมอนุรักษ์นกและธรรมชาติแห่งประเทศไทยเนี่ย ร่วมกับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
แล้วแบบนี้คือที่นี่เนี่ยเปิดเป็นเหมือนศูนย์การเรียนรู้ก็คือเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเรียนรู้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับอันนี้มีตั้งแต่เยาวชนตั้งแต่นักเรียนตั้งแต่ชุมชนบุคคลทั่วไปรวมถึงนักท่องเที่ยวพร้อมที่จะเป็นแหล่งให้ข้อมูลให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการอนุรักษ์นกชายเลนครับ เราไม่ได้คาดหวังว่ามันต้องมีจำนวนที่เยอะ มันต้องมีปริมาณที่โอ้ล้นหลาม แต่ให้มันกึ่งกลางพอดีระหว่างคน สัตว์และก็พื้นที่สำหรับคนและสัตว์ที่ไปกันได้ที่อยู่กันได้เพราะฉะนั้นเป้าหมายสูงสุดของผมก็คือว่ามองไปที่ทรัพยากรมนุษย์มากกว่าเพราะโลกใบนี้กำลังเปลี่ยนแปลง ไปทุกๆวัน ถ้าเขาไม่เข้าใจในสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงเขาก็เหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งที่ไป ชะลอหรือว่าไปทำลายกับต้นทุนทางธรรมชาติที่มีอยู่
โหพี่นิกวันนี้สนุกมากๆเลยค่ะได้ความรู้เยอะแยะเลยขอบคุณพี่นิกนะคะที่อุตส่าห์มาแบบช่วยให้ความรู้เกี่ยวกับนกชายเลนนะคะแล้วถ้าโปรเจกต์ในอนาคตของพี่นิกเนี่ยเสร็จสิ้นเมื่อไหร่ขอมาอีกรอบหนึ่งนะคะขอมาอุดหนุน
ด้วยความยินดีมากๆเลยครับ
<laughs> ขอบคุณพี่นิกมากๆเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
แม้นกชายเลนเหล่านี้จะไม่ได้มีสีสันสดใสเหมือนนกป่า แต่น้องๆเหล่านี้ยังมีความสำคัญต่อระบบนิเวศไม่แพ้กันค่ะ โดยน้องๆมีหน้าที่ควบคุมประชากรสัตว์หน้าดินให้อยู่ในภาวะสมดุลค่ะ และมีส่วนช่วยในระบบหมุนเวียนแร่ธาตุบริเวณชายฝั่งด้วยค่ะ นอกจากนั้นการคงอยู่ของนกเหล่านี้ยังมีส่วนสำคัญในแง่เศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ยกตัวอย่างเช่นที่อ่าวเดลาแวร์สหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นจุดแวะพักที่สำคัญมากของนกชายเลนระหว่างการอพยพค่ะ โดยงานวิจัยในปี 2010 พบว่าในช่วงเวลาสั้นๆไม่กี่เดือนของฤดูใบไม้ผลิที่นกชายเลนเหล่านี้ลงมาแวะพัก สามารถสร้างมูลค่าจากการท่องเที่ยวดูนก ดังนั้นการอนุรักษ์พื้นที่ชายฝั่งและแหล่งหากินของนกชายเลนจึงไม่ได้สร้างประโยชน์สำหรับนกเท่านั้นนะคะ แต่ยังสามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจจากการท่องเที่ยว เป็นการกระจายรายได้ให้ชุมชน อีกทั้งยังสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ให้เด็กและเยาวชนในพื้นที่ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่ได้ประโยชน์ทั้งคนและนกค่ะ